สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้หนึ่งหัวล้านจ้าพี่น้อง อ่ะบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย จ้าแล้วแล้วแต่ว่ากลับมาเฮ็ด กอกๆแก๊กๆเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอทองเงาะ มาแต่ว่ายายหนุ่ยหมามาพ่ออีหยังพี่น้อง เบิ่งยายหนุ่ยสิให้เบิ่งยายหนุ่ยยายหนุ่ยพ่ออีหยัง ปาดมาฮอดแตะหึงน่ะพี่น้อง นี่แม่ เก้าสามเก้าศูนย์นี่แม่มาฮอดแตะหึงจ้า มาฮอดแตะหึงเนี่ยเก้าสามเก้าศูนย์เนี่ย งาด มาแล้วพี่น้อง ลงจอดอย่างปลอดภัยว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะ ลงจอดอย่างปลอดภัยพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว โอ้ มาได้แบบใดน่ะ เมื่อคืนคือเห็นว่าอันเมื่อวานคือว่ารถสตาร์ทบ่ติดอยู่ มาแล้วจ้ามาแล้ว รถพ่อขับไอ้คำมอดด้วยจ้ารถคำมอดมาแล้ว มาลงจอดอย่างปลอดภัย ขวดขยะอยู่นี่ เพิ่นเก็บไปแล้วเมื่อวาน มื้อนี้น่าจะมีการ เอื้อนรถ เก็บของห้างมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มี <coughs> น่าจะมีการเอ้ยต้องมี รถของห้างต้องเข้ามาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เข้ามาแท้ๆ ก็สิได้ ก็สิได้เบิ่งตอนพ่อ อันคำมอดคำมอด ตอนคำมอดเรียกของห้างเนาะพี่น้อง มาหอดแต่ย้ำเหิงแล้วเนี่ย มาหอดแต่ย้ำเหิง
ว่ามื้อนี้ช่วงบ่ายอาจจะเป็นช่วงบ่ายเนาะเราต้องเดินทางไปที่ หนองหานแล้วก็อุดรพอดีมาอยู่หนองหานเนาะ
โอ้
ที่ว่าการอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะพี่น้องเนาะท่านใดอยู่ใกล้
เด้อพี่น้อง
สถานที่ทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันคือภู
เข้าไปให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะกับ
ดอกบานบ่อันก็งามจ้ะพี่น้อง
เพจออก สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ อยู่ที่หน้า
มาแล้ว
ที่ว่าการอำเภอ
แต่ว่าบ่เห็นคนเด้อพี่น้อง
จังหวัดอุดรธานี
สงสัยนอนบ่ทันได้ตื่น เนาะ สงสัยนอนยังไม่ตื่นนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้อง ปัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> มาหอดแต่เหิงเห็นแตรถจอดที่ลีอยู่
เรามาฮอดช่วงเดินค่ะ เพราะว่ารถ
อ๋อ
มันสตาร์ทบ่ติดเกือบสองชั่วโมง
เฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
พี่จอนเขาไปซอยพอดีพี่จอนไปอั่นขอนแก่น
อ๋อ
พี่จอนก็เลยโทรหาโทรหากันว่าอั่น จั่งซั้นก็บ่ต้องให้น้องมาลากดอกเดี๋ยวผมแวะเข้าไปให้
เออ
อ่าเดี๋ยวผมแวะเข้าไปเบิ่งให้อยู่อั่นปั๊มน้ำมันเนาะก็เลยว่าแวะเข้าไปเบิ่ง
เออ
อ่ามันเป็นอิหยังบุระบบไฟอิหยังบุก็เลยให้เลาต่อพี่จอนเลยต่อสายตรงให้ก่อนต่อสายตรงให้แล้วเพื่อที่จะแล่นเข้าอู่พี่จอนแล่นเข้าไปอู่พี่จอนอยู่มันจาพุ่นเด้ค่ะ
เออ
ออกจากพะยืนตีเขาอ่าตะเลิดเข้าไปมันจาเพื่อที่จะไปอู่
เออ โอ้
พี่จอนก็เลยไปแล่นระบบไฟเบิ่งระบบลมระบบอิหยังให้เบิดซุอย่าง
เออ
ก็ขับมาบ้านได้ก็บ่รู้ว่าทันได้สอบถามอาการกันอยู่ว่า
โอ้ว่าเป็นหยัง
มันเป็นจั่งใดอ่าเพราะว่าเตยก็หลับเนาะเรามาฮอดก็
อ๋อ เออ
ต่างคนต่างพักผ่อน
แม่น
แล้วก็อยู่กับลูกเต้าแล้ววันนี้เตยก็หลับพักผ่อนอยู่พู้นบ่ทันถามกันอยู่ค่ะบ่ทันได้ถามฮอดกันจักคำอยู่
บ่ทันได้เห็นฮอดกันแม่นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่อั่นเราขึ้นเราไปนอนนำลูกตาลแล้วค่ะแต่ว่าบ่ได้ถามฮอดกันว่าอั่น
เออ เออ รถเป็นหยัง
รถเป็นจั่งใดแหน่
อืม
บ่อั่นรู้อยู่ว่ารถตอนนั้นไอ้ตรงนั้นที่มันบ่ติดไฟบ่ติด ไฟเหมือนกับไฟมันบ่เข้าหม้อหรืออิหยังจักอย่างหนึ่งล่ะ มันมีไฟอยู่แต่ว่าเหมือนกับมัน ระบบมันเป็นอิหยังบ่รู้ว่าแนวรถมันตามอายุเนาะค่ะตามอายุ
แม่นแม่นเดินทางไกลเนาะมันก็เลย
ตามใช้งาน เดินทางได้ตลอดวันนี้พี่จอนเราก็เลยอ่าไล่ล้มเช็กระบบไฟอิหยังให้แล้วก็จั่งค่อยได้กลับคืนมาบ้านพี่น้องคืนนี้ก็มาถึงบ้านประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนเกือบหกทุ่มเมื่อคืนนะคะ
เป็นจั่งซี้ อืมอืม
เพราะว่าอั่นตอนไปพ้อกันอยู่อั่นปั๊มน้ำมันไปพ้อกันอยู่ปั๊มน้ำมันนั่นพี่จอนเราก็เลยต่อสายตรงนั้นให้ก่อนสตาร์ทบ่ติดเห็นไปเช็คเบิ่งปั๊มอิหยังเนี่ยบ่หลายอย่างอยู่ค่ะเมื่อคืนน่ะ
ก็แล่นเข้าอู่เลา
เอ่อแล่นแล่นเลยไปอู่อั่นอยู่มันจา
อ๋อ อืม
อู่มันจาด้วยช่างจอน
เออช่างจรนะคะ
แม่นค่ะทั้งเลย
ช่างจรเขาไปซอยเหลียคำมอดด้วยจ้าเธอเขาไปเสียเหลียคำมอด
แม่นค่ะลูกค้า พอดีแล้วเป็นลูกค้าของพี่มอดพร้อมอ่ะเพิ่นอยู่แถวนั้นเพิ่นก็เลยเข้าไปดูเบิ่งรถให้
เออ เออ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อช่างจร
อะไรแต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะพี่น้อง
อ๋อ
ทำใจแล้วพี่น้องเอ้ยรถมันตามสภาพเนาะ
ตามสภาพมันก็
เฮ้ยเสียดายเด้อต้องเพราะว่าสามศูนย์เนาะคนน่ะพี่น้อง
อืม
<laughs> ไปออกจากก็ไปแค่แลดจังได๋ไปสามหนึ่งใส่เนาะ
สามหนึ่งเตะ เนาะ
สามหนึ่งใส่
ซุยเลยเตะพี่น้องคนล้นโพเลยเตะ
ซื้อค่ะ สนทน
<laughs>
ขนาดบ่ได้ซื้อยังเสียดายนะหมู่อยู่เด้เนี่ย
เนาะ คนล้นโพเลย
ตัวผู้เพิ่นซื้อสามศูนย์หลายๆเฮ็ดได้อยู่นี่เนาะอืม
เนาะ ขนาดเฮาบ่อนนั่นได้แหละเนาะ
อืมได้ยินทางงอนได้ยินทางงอนเรามาแต่เช้าพู้น
อืมเรามาเฮ็ดกอกๆแก๊กๆแล้วอืม
เรามาตรวจเบิ่งให้น้าปากตั้งแล้วแล้วไถแล้วแล้ว
ร้อนไถแล้วแล้วเราก็เลยมาเบิ่งว่าหม้องใด
อืม เรามาหาเก็บหญ้าออกจากคันแท้นาจากเลาะค่ะเลาะเขาเลาะคันแท้นาเราไปซะแล้วบ่ทันเหลือแล้วบ่ไปถ่ายเอาแล้วพี่น้องจ๋า
อืม เออ
อันมึงจะรถคันขาวก็พอละมื้อเนี่ย
เบิ่งรถคันขาวเนาะเก้าสามเก้าศูนย์แม่นบ่มื้อน่ะ
อืม คลิปนี้บ่ เอาเจ้าลืมสวัสดีช่องข่อยได้แล้ว
เอาติเอาว่าหันกล้องมาจากเที่ยยังหนุ่ยก็เลยบ่ได้สวัสดี สวัสดีจ้า
เจ้าอีหยังขอขามือต้นต้นมาน่ะ
ซื้ออันนี้อันซื้ออันปลาลงโกมาฝากน้องเตยพร้อมกินน้ำกันพี่น้อง
คือซื้อมาหน่อยแต่เบิ่งข่อยตัวบักใหญ่
เอาหน่อยจังใดตั้งถูกบักใหญ่นึงเนาะพี่น้องถ้ากินเบิดนี่ไขมันสิบ่ขึ้น <coughs> สะสมด้วยค่ะ
อ่ากินเทื่อละตัวหนึ่งก็ บ่ไหว
<coughs> เด็กน้อยมันพากันกินดี
เด็กน้อยกินดีค่ะ
อ่าเด็กน้อยกินดี
เดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียนแล้วค่ะเด็กน้อยมันสายแล้วเนาะ
เออ
สายแล้วเด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะพี่น้อง
ตายแล้ว บ่แม่นแดดออกซื่อๆหรือว่าเวลาบ่ทันได้สายปานใดเด้
เอาแม่นบ่
แม่นแดดออกแฮงซื่อๆ
เดี๋ยวโอ้แดดออกแข็งคือพี่น้องโอ้ยเราว่ามันสายแล้วหกโมง
หกโมงกว่าติ นั่นว่าแล้ว
หกโมงค่ะหกโมงนิด
น่ะหกโมงนิดๆแล้วมันแดดมันออกตั้งตีห้าพอยังว่า
ๆว่าได้ยินเสียงเอ้าเสียงรถมาแต่ว่าเตยบ่ได้เตยออกมาเข้าห้องน้ำ
แดดออกตั้งตีห้าพี่น้องเอ้ยร้อนหลาย
เตยออกมาเข้าห้องน้ำเป็น
อัน เก้าสามเก้าศูนย์ผู้ใดขึ้นขึ้นลงลงกันน่ะที่โชคสีมันเนาะพี่น้องเนาะ สามศูนย์น่ะ <laughs> เอออันเอาขึ้นเอาลงเอาน่ะแหม่ผู้เพิ่นเซียนแหม
เฮ็ดผิดเนาะ มันเป็นความเชื่อเนาะยายเนาะ
<coughs> แม่นเป็นความเชื่อเขาก็เชื่ออยู่แต่ว่าเขาซื้อบ่ถูกจักเที่ย
รู้ว่า ยาย อัน อีหลาขึ้นมานั่งอีหลาขึ้นมานั่งท้ายรถเลย
เออกระท้ายรถกับสามศูนย์บัดที่น่ะ
มันเกิดอีหลาสิบสามเด้อ
เตี้ย
เออ
โอ้
โอ้ยพี่น้องจ๋าเอาเอา
เอาคนทิ้งลูกกันว่าคนเกิดสิบสามเลขอาถรรพ์นั่นไหม
พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเรามาอัปเดต
อืม
นะคะพี่น้องมาจากมาบ้านค่ะ
เนาะพี่น้อง อีหลาขึ้นนั่งพะนะ
อาการของเราเป็นจังได
เดี๋ยวค่อยได้สอบถามกัน
เดี๋ยวเราคุยกันนะว่าจะ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ให้กำลังใจ เอาแล้วบัดที่นี่ตกลงอันนั้นของเก่าเพิ่นสิได้เข้ามาคัดอีกบ่น่ะมื้อน่ะ โอ้ของเก่าก็สิได้มาเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งเด้อจ้า
ก็ได้มามื้อนี้ก็ให้พ่อใหญ่ม่อนเนาะสิคัดของออกไปให้
อ๋อเออแม่นให้ให้พ่อใหญ่มอดคัดของออกไว้ให้พ่อใหญ่คำมวนคัดของออกไว้อันใดที่เราสิเอาบ่เอาเนาะพี่น้องถ้าเราบ่ได้อยู่ถ้ารถ ซื้อของเก่ามาบ่ทันเรา เราก็สิคัดออกไว้ให้เลยจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า